ใบเตยอาร์สยามเผยโฉมหน้าคนสำคัญสู้อยู่เคียงข้างตั้งแต่วันแรกค่ะ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลอาญานัดพิจารณาคดีที่ผู้เสียหายจากคดี ฟอเร็กซ์ ทรี ดี ฟ้องตรง ดีเจแมนพัฒนพลกุลชรณอยุธยาและใบเตยสุธีวันนักร้องดังตกเป็นผู้ต้องหาในคดี โดยคดีนี้มีความเสียหายประมาณล้านกว่าบาท เบื้องต้นศาลพิจารณาและตัดสินยกฟ้อง ดีเจแมนและใบเตยในคดีอาญาแต่ในส่วนของคดีแพ่งยังต้องจ่ายค่าเสียหายล้านกว่าบาท ล่าสุดใบเตยได้ออกมาโพสต์ภาพคู่คนสนิททั้งสองคนที่อยู่เคียงข้าง สู้มาด้วยกันตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่อง โดยโพสต์นี้เธอได้เขียนข้อความเอาไว้ว่าขอบคุณทนายจริง และทนายเฟิร์นที่อยู่เคียงข้างสู้ไปด้วยกัน เป็นความโชคดีของใบเตยมากๆที่ได้เจอกับทนายที่เก่งมีความสามารถในการใช้ข้อกฎหมาย พยานหลักฐานเอกสารทุกอย่างด้วยความโปร่งใสซื่อตรง ไม่หลอกลวง ไม่ทอดทิ้งลูกความและอยู่เคียงข้างลูกความอย่างสม่ำเสมอ ใบเตยขอขอบคุณมากๆสำหรับใครที่เจอคดีความ ใบเตยบอกได้เลยค่ะว่าทนายสำคัญมากๆ ทนายที่เก่งและเป็นคนดียิ่งหายากจริงๆ ขอให้ทุกคนเจอคดีความในชีวิต ได้พบเจอกับทนายที่ดีแบบใบเตย ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมาณที่นี้ด้วยค่ะ แฮชแท็กทนายใบเตย